ยพูดกันไหมส่วนมาก
พูด
สองทีมก็พูดกันใช่ไหมโอเค
ครับ
แต่ก็ คลี่คลายกันไปแล้วนะต่างคนต่างรู้วิธี ที่ทำงานของแต่ละทีมมีใครค้างคาใจอะไรไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีโอเคไม่มีทีนี้ล้างทุกสิ่งอย่างเปลี่ยนเสื้อสีฟ้าเปลี่ยนเสื้อสีขาวให้กลายเป็นสีเดียวกัน แล้วก็ให้แต่ละทีม ลองอวยพรสมมติว่า พรุ่งนี้เราไม่ได้ไปแข่งกันเองเดี๋ยวมาเปลี่ยนใบล้างออกล้างออกก่อนล้างอย่าเลวอย่าเลวอย่าเลวล้างออกก่อนล้างออกล้าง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 ออกสมมุติว่าพรุ่งนี้ลิขิตฟ้าจะถูกส่งไปแข่งกับใครก็ไม่รู้เราคือคนที่ไม่ได้แข่งกับเขาแล้วก็จะอวยพรให้เขาหรือว่าพรุ่งนี้ <laughs> แค่ดึงหน้าจนหน้ามันจะยืดไปถึงตรงนี้แหละ หรือพรุ่งนี้ทีมคิสจะต้องไปสู้กับคนอื่นโดยที่ทีมนี้ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเราจะอวยพรให้กันและกันว่าอย่างไร
คิดฟ้า
ลิขิตฟ้าจะอวยพรก่อนหรือว่าแคทจะอวยพรก่อน
คือนี่ ให้เขาก่อนบ้างให้เขา
ให้ก่อนมาให้
อวยพร
อวยพรสมมติว่าเราไม่เกี่ยวสมมติว่าเราไม่ได้ไปแข่งกันสมมติว่าพรุ่งนี้เขาจะไปแข่งกับคนอื่น แล้วจะอวยพรเร็ว
ก็ขอให้ทุกคนทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบนเวทีเราจะช่วยกัน เรา ก็
เราช่วยไม่ได้สิ
ไม่ใช่ ให้เขาช่วยกับวันนั้นให้เพลงออกมาดีที่สุดค่ะใช่ออกให้มันออกมาดีที่สุด
ช่วยตลอดเวลา
แต่เราก็แข่งอยู่นะ
จ้า
อ่ะแคทอวยพร ไบร์ทอวยพร
อยากให้ทีมนี้แบบ ซ้อมมายังไงก็แบบเก็บไว้แล้วก็เอาไปปล่อยบนเวทีแล้วก็แบบ มีสติมีสมาธิกับเพลงของตัวเองให้มากที่สุด วิเคราะห์ว่าเขาแบบจุดเด่นจุดดียังไงอะไรแบบนี้ฮะ ก็ขึ้นไปโชว์ก็แบบ สนุกกับมันครับแบบไม่ต้องไปแข่งขันอะไรมากแต่ว่าแบบก็มีความท้าทายนิดหน่อยก็โอเคครับ
ลองเปลี่ยนนิสัยไปพูดแรงๆใส่หน่อยสิ
พอเนทก็จะแบบเราช่วยกันแต่เราอย่าไปแข่งกันคือมันเฮ้ยไม่ได้
แล้วเขาล้างแล้ว
ล้างอันนี้เรา
ล้างแล้วหมายถึงอวยพรให้เพื่อน
คืออาจจะ
นั่นแหละก็หมายถึงว่าไม่ใช่น้องหมายถึงว่าถ้าน้องไม่ได้เป็นคู่แข่งแล้วน้องบอกว่า
เดี๋ยวลองเก็บไว้อวยพรให้เขาเดี๋ยวให้ทีมนี้อวยพรให้เสร็จเดี๋ยวอาแคทอวยพร
ค่ะก็ อยากให้ทำให้เต็มที่แบบเรารู้ว่าอะไรเราเด่นอะไรเราแบบทำได้แล้วคน กรี๊ดชัวร์ยังไงเขาแบบเจอไม้เราตายสนิทแน่ๆก็แบบอยากให้งัดเอาออกมาใช้แล้วก็แบบมันเป็นธรรมชาติของเราอยู่แล้วเราก็น่าจะทำออกมาได้ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ขอให้โชคดีค่ะ
เอิร์ธ
ก็ขอให้ไม่เจออุปสรรคใดๆครับเพราะว่าการเล่น feel สดเนี่ย ทุกครั้งมันมีปัญหามีอุปสรรคอยู่แล้วมีอะไรเกิดขึ้นโดยที่แบบไม่ได้ตั้งตัวอยู่แล้วก็ขอให้แบบมีสมาธิแล้วก็ทำให้มันแบบ perfect ที่สุดครับผม
อ่ะนี่คือทีมลิขิตฟ้าที่อวยพรให้กับคิสที่พรุ่งนี้จะต้องไปออกศึก แล้วก็ทีมคิสล่ะ
ขอให้โชคดีครับ
อะไรนะแค่ไม่เอา เอามากกว่านี้สิ อันนี้แบบให้คะแนนตกเลยนะ
ทำโชว์ออกมาให้ดีๆ แล้วก็แบบ ทำให้มันสนุกอะครับ ทำให้เต็มที่ทำให้แบบ เท่าที่ซ้อมมาให้ดีกว่าที่ซ้อมอย่างเงี้ยครับ
โอ้ให้ดีเท่าที่ซ้อมเองเหรอ
ดีกว่าที่ซ้อมครับ
ดีกว่าที่ซ้อม
ครับครับ
ค่ะก็อยากให้น้องๆทุกคนนะคะ ก็ทำให้เต็มที่แล้วก็ ให้กำลังใจตัวเองให้อย่าคิดว่าจะแพ้ตั้งแต่ต้น คิดว่า บางทีที่แบบอีกทีมนึงเขาแบบปากร้ายใส่เราเขาอาจจะแพ้เราก็ได้ คือเราอ่ะอาจจะมีดีกว่าเขาถึงต้องพูดแบบนั้นอะไรเงี้ย คิดแบบว่า
บวกเข้าไป
คิดบวกให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ทำอย่างที่ซ้อมค่ะเท่านั้นแหละ สู้ๆ
ค่ะ
ลืมละ
โอเค
ก็อยากจะบอกว่าทำให้เต็มที่และพยายามถามตัวเองอยู่ตลอดเวลาสติควรจะมีถามตัวเองว่าได้อีกไหม ได้อีกไหม เอาอีกได้ไหมอะไรเงี้ย เพราะอย่างที่บอกโจทย์เพลงการ battle คือคำว่า battle ไม่ได้หมายว่าฆ่ากันให้ตายแต่ ถ้าเรางอปุ๊บเขาฟาดปั้งมาทุกปั้งทุกดอกแล้วเราอุ้ยอุ้ย มันก็เป็นการ battle ที่ไม่สนุกเหมือนโดนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งย่ำอยู่แต่ถ้าแบบ มีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงเผลอๆโชว์นั้นอาจจะแบบ คุณชายทั้งสองคนหรือ แบบเสมอยอมแบบไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนแบบเต็มที่กับตัวเองคือแบบ ตั้งแต่ก้าวแรกที่แบบจะเริ่มแล้วเนี่ยต้องสร้าง inspire ใช่ปะฉันนี่แหละฉันนี่แหละฉันต้องเป็นฉันเท่านั้นอะไรเงี้ยมันต้องแบบ <coughs> มันต้องสะกดจิตตัวเองแล้วก็แบบให้เต็มที่แล้วต้องถามตัวเองว่า ได้อีกไหม สุดหรือยังถ้ายังไม่สุดไปสุดแบบสุดแบบสุดขอบเลยที่ เท่าที่มันเหมือนที่ป้าแจ๋วบอกว่าร้องให้เหมือน week เนี้ย week สุดท้ายท้ายสุดแล้ว
ถูก
ขอให้เต็มที่
ก็ <coughs> อยากให้น้องๆ ถ้าจะต้องไปแข่ง battle จงอย่าลืมว่า battle ก็ยังเป็น battle คือโอเค วันนี้อาจจะล้างทุกอย่างจบ แต่ว่า battle ยังไม่จบ มันยังอยู่ในสังเวียนอยู่ เมื่อเราคาดนวมแล้วขึ้นไปแล้วเนี่ย ยังไงถ้ายังไม่จบระฆังยังไม่ตียังยอมไม่ได้ อย่าเอาเข่าลงพื้น
เอาเข่าลงพื้น
สมมุติว่าขาเราขาด ก็เอาแขนนี่แหละคานไป ถ้าแขนขาดเอาตัวนี่แหละคานไป ตัวขาดเอาคางนี่แหละงัดไป ถ้า เราไม่มีหัวเหลือแต่ตาเอาตาเนี่ยจ้องคู่ต่อสู้เข้าไปว่า จะแบบว่า ชาตินี้ชาติหน้าจะตามจองล้างจองผลาญ เอาให้บิ้วตัวเองให้มันเกิดความร้อนในตัวเองขึ้นมามันจะเป็นความร้อนทางร่างกายหรือสภาวะจิตใจ แล้วก็ขึ้นไปบนนั้นปุ๊บพอความร้อนมันแผ่ซ่านออกไปมันจะแบบว่าฟิน ครับก็เต็มที่เต็มที่ แต่ก็ คงไม่เท่าพี่หรอกนะ ไม่แอบ
จะได้ล้างแล้วนะ
ล้างแล้วนะ
นี่ขนาดล้างแล้วนะก็ไม่รู้อยากใช้แต่ละทีมอ่ะพรุ่งนี้ สามัคคีกันเข้าไว้ด้วยอย่างหนึ่งคือ การจะแพ้หรือชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญก็จริงแต่บางทีมันอาจจะมีอยู่เราเคยเป็นเราเคยไปแข่งเกมโชว์อย่างเงี้ยเป็นทีมเหมือนกันเนี่ยเวลาทีมเราไม่ได้เข้าแจ็คพอตเนี่ยก็มีคนหันไปประนามอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม นึกออกไหมคนเช่นคนนี้มันดันตอบผิดเขาบอกให้ฉันบอกแล้วให้ตอบอย่างนี้ตอบอย่างนี้ไม่เชื่อจะไปตอบอีกงานหนึ่งอะไรแบบเนี้ยคนก็หันไปประนามกันไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับพวกเราอยากให้จริงๆแล้วพวกเราทุกคนต่างต้องรู้เขารู้เรากันหมดว่าเพื่อนคนไหนมีจุดอ่อนจุดด้อยอะไรเราพยายามจะต้องช่วยเหลือผลักดันเขาหรือว่าพอคนนี้ร้องนี้หันไปมองตากันปั๊บรู้เลยนะอีกคนจะต้องไปร้องช่วยฉันแล้วนะในเพลงถัดมาอะไรก็ว่าไปนึกออกป่ะเช่นฉันเพียงพล้ำหน่อยละ หันหน้ามามองปุ๊บอีกคนนี้ต้องรู้ด้วยกันอยากให้การไปในสนามรบวันพรุ่งนี้ถ้าตายหมู่ก็ไม่มีใครแบบว่าหันไปแช่งอีกคนนึกออกไหม ตายต้องแบบว่า
ตายยอมตาย
ยอมตายทั้งหมดสู้กันแบบว่า
จนเลือดหยดสุดท้าย
จนเลือดหยดสุดท้าย นึกออกไหมไม่ใช่คนนี้ตายแล้วฉันจะวิ่งหนีแล้วนะอะไรเงี้ยไม่เอาขอให้แบบว่าตายลงตายพร้อมกันกระโดดลงเหวก็ลากกันลงพร้อมกันถอยหลังตกเหวพร้อมกันเลยอย่างเงี้ยถึงจะดีสุดเป็นอะไรจะตาลอย
เปล่าครับ
ก็อยากให้เป็นอย่างนี้นี่คือพี่คิดว่ามันเป็นข้อดีของการที่ทุกคนได้อยู่ในบ้าน Academy เพราะว่าบ้าน Academy อย่างที่บอก ในรายการนี้เราไม่ได้แข่งขันการร้องเพลงแต่มันเป็นการฝึกฝนทุกคนให้เตรียมพร้อมที่จะไปเป็นศิลปินที่ดี ทำไมพี่ถึงถูกเลือกให้มาทำหน้าที่นี้เพราะว่าพี่จะต้องมาเหมือนเป็นพี่เลี้ยงคอยประคับประคองทุกคน ให้เป็นศิลปินที่ ออกไปแล้วคนอยากทำงานด้วยเป็นศิลปินที่ไปแล้วมีคนชื่นชมเป็นศิลปินที่ ไม่ต้องถึงกับ perfect มากไม่ได้หวังไว้ขนาดนั้นแต่ต้องออกไปเป็นศิลปินที่ถูกต้องเหมือนศิลปินดีๆคนอื่นเขาเป็น ไม่อยากให้ออกไปแล้วแบบว่าคนมาพูดทีหลังได้เพราะฉะนั้นรายการนี้จึงพยายามจะสร้างศิลปินที่มีคุณภาพออกไปข้างนอกเท่านั้น ความสามารถต่างๆอาจจะมีไม่เหมือนกันคนนี้อาจจะเต้นดีอาจจะยังร้องด้อยแต่รายการนี้ก็จะมาช่วยให้คุณร้องได้ ร้องได้ไม่พอคุณต้องร้องได้มากกว่าที่เคยได้เพื่อจะออกไปเป็นศิลปินที่เสริมส่วนที่ คุณขาดไปคุณเต้นได้แล้วคุณก็ต้องออกไปร้องได้ด้วยคนนี้มาร้องแล้วแต่ว่ามันมี pattern แบบเดิมเขาก็มาเสริมเติมให้ว่าคุณจะต้องออกไปร้องให้กลายเป็น สิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นคนนี้อาจจะดูเหนื่อยๆแต่ออกไปก็ต้องกลายเป็นคนกระฉับกระเฉงแล้วหรือคนนี้อาจจะไม่มีนั่นเลยอาจจะต้องหาอะไรใหม่ใส่ไปแล้วมั้งเพราะว่า6 อาทิตย์ผ่านมาแบบว่าเขามีอะไรนั่นอาทิตย์นี้อาจจะเป็นอะไรนะเป็นข้อที่เรียกว่าท้าทาย ของไบรท์ ที่ไบรท์จะได้เจอสิ่งที่ไม่เคยเจอในชีวิตของการขึ้นบนเวทีธรรมดาทั่วอาทิตย์ไบรท์จะบอกว่า ไม่แคร์ออกไปก็สนุกสนุกแต่พี่คิดว่าอาทิตย์เนี้ยไบรท์แคร์แคร์มาก ไบรท์จะต้องแคร์มากเมื่อไบรท์ไม่เห็นว่าเพื่อนร้องอะไร แล้วก็พรุ่งนี้มันจะถึงได้เห็นกันเป็นครั้งแรกพี่ว่าไบรท์จะต้องแคร์แล้วไบรท์อาจจะต้องมีอารมณ์อย่างที่ทีมเนี้ยมีบ้างพี่เชื่อแน่ว่าทีมเนี้ยที่ดูจะแบบว่าเจือนๆหน่อยด้วยอาการที่เด็กๆเป็นนิสัยเด็กๆกันอยู่พรุ่งนี้เขาอาจจะ จู่ๆก็เอาใครเอาเบนซินราดใส่ก็ไม่รู้เผาปึ๊บขึ้นมาเหมือนกันหลังจากที่ได้เห็นแล้วเพราะว่าเชื่อว่าคงไม่มีใครยอมอีกฝั่งหนึ่งหรอกถ้าเห็นเขาร้องอะไรออกมา ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการทำโชว์ของพรุ่งนี้ แล้วก็ขอให้เป็น battle ที่เป็น battle จริงๆอย่าคิดว่าฉันจะมาร้องเพราะๆเฉยๆแต่ขอให้เป็น battle อย่างชนิดที่ว่าบีทากันบี้กันให้แหลกกันไปข้างหนึ่งแต่ไม่ได้แหลกเพื่อให้ตายแหลกเพื่อให้โชว์ของเรานั้นน่ะมันดุเด็ดเผ็ดมันแล้วก็ถึงใจกับประชาชนที่จะมาเชียร์เราในวันพรุ่งนี้เพราะ week นี้ก็ตั๋วก็ นั่นอยู่เหมือนกันนะทุกคนก็ชอบทุกคนก็อยากดูอยู่ก็อยากจะมารอดูอยู่ว่าการ battle ของ AF9 รุ่นนี้เป็นยังไงสู้การ battle ของรุ่นก่อนๆได้ไหมการ battle นี่เคยมีการ battle มาก่อนแล้วนะจากรุ่นอื่นๆอะไรเหรอ
ไม่รู้คุณไบร์ทจะมีปัญหาเนี่ยเป็นผื่น
มีเรื่องอะไรนะผื่น ที่คอเหรอ
เครียดมากไปหรือเปล่า
โอ้โหไม่เกี่ยว
เม็ดที่บอกพี่ไว้ใช่ไหม
เป็นมานานแล้วนี่ไบร์ท
นานก็เดี๋ยวค่อยไปนะ